น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นห่อข้าวมาให้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มาให้พ่อไปเวียกพี่น้องเอ้ย ห่อแต่ข้าวนี่บ่ บ่มีแนวกินบ่ ฮะ บ่มีแนวกินให้พ่อบ่ซะ
มี
แนวกินก็บ่มีบัด แจ่วก็บ่ได้ตำบ่น่
ะ ว่าจำไม่ได้เลย
โอ้ย ลูกสาวก็ห่อข้าวมาให้พ่อกับผู้พี่น้องเอ้ย แจ่วบ่ได้ตำบ่มื้อนี้น่ะ
แจ่วบ่ได้ตำ
บ่ได้ตำซ้ำ
ตำ
ใช้ฉากสู้เฮ็ดแจ่ว
อ้าว อยู่เฮือนพุ้น
อยู่เฮือน โอ้ โดย กราบสบายดี สบายดีพี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผย มื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ออกไปเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอยู่เฮือนบ่าวแสนเพิ่น นั่งถ่าเพิ่นอยู่เนาะ สบายดีลูกหล่า
สบายดีป้าลุง
โอ้ เจ้าไปหยังลูกนี่ ฮะ ไปหยัง
บ่ได้ไปไส อยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่ อานุ่นบ่ได้อยู่ได้มื้อนี้ลูก นุ่นอยู่นา
บ่ได้อยู่
เออ บ่มีหมู่ดิ้นบ่ อีหล่ากินข้าวกับหยังมื้อนี้ลูก
กินข้าวกับอันนั้น
กับหยัง
กับลาบซี้น
ฮะ
ลาบซี้น
ลาบซี้น โอ้ โดย เอาซี้นมาให้ไส
ซื้อเอา
ซื้อเอา โอ้ โดยพี่น้องเนาะ ลาบซี้นเนาะ หน้าช่วยแล้วบ่ หน้าเจ้ามื้อนี้
ทันได้ช่วย
ทันได้ช่วยอยู่
บาดไปกินหมูกระทะพุ้น
ฮะ ไผกินหมูกระทะน่ะ
บ้าน
ไปกินหมูกระทะถึงบ่ได้ มีเงินบ่
มีเงินอยู่กัน
โอ้ย จ่มอยากจะกินหมูกระทะ พ่อบ่มีเงินอยู่
ยังว่ายัง
ไผพาเจ้าไป
ยังมีเงิน ไปว่าไปเองไปว่า
เออ ไปกนมันพุ้นแหละ อยากกินหมูกระทะเนาะ
ฮะ ไปนาก่อน
เออ
นานำอ้ายเอกพุ้น
โอ้ ไปทางพุ้นนาพุ้น นาดงน้ำยาพุ้นแหละ มันอยู่พุ้นเนาะ
มันอยู่บุ เออจ้ะ
บ่ต้องกินดอกหมูกระทะนะ บ่แซ่บ
บ่แซ่บ อันไปกินหมูกระทะ อันนั้นโดด อันตัวนั่งบ่ได้วะ
เออ กินหมูกระทะอยู่ไสลูก
อยู่อันเฮือนอ้ายจิตนั่นเด้
เออ เฮือนบ่าวจิตนะ
เออ
เออ แซ่บบ่
วะ
ฮะ
บ่แซ่บตาละ
ฮะ แซ่บคือยักษ์จ้ะ
เอ้า อยากเลย
สิไปไสมื้อนี้กับแม่มื้อนี้
บ่ได้ไปไส
เอ้า เฮ็ดหยังซะ
อ้าว นั่งอยู่แล้ว
ห่อข้าวห่อน้ำมาให้พ่อแล้วบ่มื้อนี้ ห่อข้าวให้อยู่บ่มื้อนี้
ก็หาก็เก่าให้พ่ออยู่
เออ ไสเอามาเบิ่งอยู่ห่อข้าวน่ะ ห่อข้าวให้พ่อน่ะ <coughs> เอามาเบิ่งอยู่ ไสเอามาไว้ไส เออ นั่นบ่ ห่อแต่ข้าวนะมาให้พ่อน่ะ เออ เบิ่งหั่น โอ้ น่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นห่อข้าวมาให้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย มาให้พ่อไปเวียกพี่น้องเอ้ย ห่อแต่ข้าวนี่บ่ บ่มีแนวกินบ่ ฮะ บ่มีแนวกินให้พ่อบ่ซะ
มี
แนวกินก็บ่มีบ่ แจ่วก็บ่ได้ตำบ่น่ะ
เอ้า โอ้ย จำไม่ได้เลย
โอ้ย ลูกสาวก็ห่อข้าวมาให้พ่อกับผู้พี่น้องเอ้ย แจ่วบ่ได้ตำบ่มื้อนี้น่ะ
ได้ ฮะ ไว้ตำ
บ่ได้ตำซ้ำ
ตำ
ใช้ฉากคือเฮ็ดแจ่ว
อ้าว อยู่เฮือนพุ้น
อยู่เฮือน โอ้ อานนท์ก็บ่ได้มามื้อนี้เนาะ
บ่ได้มา
ดิ้นผู้เดียว
ไปโรงเรียนเลย
ไปโรงเรียนเลยบ่ หล่าคือบ่อยากไปซะ
เอาไง
ฮะ
ไง
ใหญ่ผู้ ยังบ่ทันใหญ่บ่ตอนนี้
จำหั่นน่ะ ยืนยังบ่ได้ใหญ่
โอ้
ไกลๆ พุ้นเฮา
เออ
ไปไกลๆ พุ้นเฮานู่นพุ้น
เออ ว่าพุ้นบ่
เฮาบ่ให้ดอก
บ่ให้บ่
บ่ให้
ฮักแน่
ฮักแน่อยู่ดอก
เออ สิไปนอนนาดงบ่ ไปกวนมันบ่วะ ฮะ
อันนั้นถามเลย เด็กหยัง
เออ
เด็กเมียวดอก
เออ ไผถามนะลูก
อันนั้นนั่นเด้
ไผ บ่าวหยัง บ่าวต้าบ่
เออ
เออ เพิ่นถามบ่
เพิ่นถามเด็กหยัง เด็กเมียวเนาะ
เออ เลขแมวก็ออกเลขแมวอีหลีได้พี่น้องเนาะ มื้อนั้นเนาะ เออ บ่าวต้าเพิ่นถามเลยว่า ถามแพรวาว่าเลขหยังสิออก ว่ามื้อกินหมูทะเฮือนบ่าวจิตน่ะ แพรวาว่าเลขแมวก็ออกเลขแมวอีหลีพี่น้องเนาะ มื้อนั้นบ่าวต้าเพิ่นยังว่า โอ้ย เสียใจบักใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
เสียใจไง
<laughs> เสียใจบักใหญ่เลยอะเนาะ เออ <coughs> อีหล่าอยากได้หยังลูก
อยากได้อันนั้น
อีหล่าอยากได้หยัง เอาเว้าอยู่ เออ ทำมานี่ อีหล่ามีแนวอยากได้บ่ อยากได้หยัง
อยากได้ลูกชิ้น
ชอบเจืออยากได้หยัง
อยากได้ขนม
อยากได้ขนม โอ้ย กินหยังขนมนำมื้อแข้วก็บ่มีเลยหั่นน่ะ แข้วสิบ่มีเลย
นั่นน่ะ ฮะ น้องเกิบนั่นน่ะ
บ่ได้แต่งชุดแดงเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้แต่งเพศเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้แต่ง
บ่ได้ไปไส บ่ได้แต่งบ่
บัดพอมาค่ำตอนค่ำพุ้นจั่งแต่งเต้
เออ ฝันหยังคืนนี่ บ่ได้ฝันหยังบ่
ฝันว่าแม่ไปนำอ้ายรุ่น
เออ
อ้ายรุ่นก็ไปกัน
อ้ายรุ่นไปไส
ไปโรงเรียนแหละ
ไปโรงเรียนแหละ
โอ้ ใกล้ๆ
เออ
ใกล้ๆ ไกลพุ้น
นะ โอ้ โดย โดย
รถหลายแท้นี่
รถหลายบ่ เพิ่นไปไสรถหลาย
ไปอันพุ้น ไทยพุ้น
หืม
ไทยพุ้น
ไปไทยพุ้น
ไกลๆ เยี่ยม
เอ้า ร้องเพลงให้ฟังแหน่ เป็นบ่ ป้าลุงเพิ่นอยากฟังเพลงนี่ ร้องเพลงหยังเป็นแหน่
หยังนะ
ร้องเพลงหยัง เอา ป้าลุงเพิ่นว่าอยากฟังเพลงเด้ ไผว่าร้องเพลงม่วนได๋ เพิ่นว่าเนาะ
ม่วนบ่
เออ ร้องเพลงให้ฟังอยู่ เพลงหยัง
อ้ายอยากงามตาคือดังดูดูจะแต่
เว้าเจือ ร้องกับเจือ เว้าเจือ
เริ่มแด่บ่อยากกินนมนอน
ว้า อยากกินนมนอนน่ะ
กินนมนอนน่ะนี่นะ
เออ
นมมัน
ร้องกับเจือได้
เขียวเหียดได้น่ะ
ใช้เขียวเหียด นับอยู่ นับอยู่ นับ 1 ถึงฮอด 10 อยู่ นับเป็นบ่ นับนิ้วมือน่ะ
ยัง
ฮะ ยังหั่นน่ะ
10
บ่ บ่เจือ
ใช่ 10 จ้ะ คือเป็น 10 บ่
จักแล้ว อยู่ใช้ฉาตัว อยู่ใช้ฉา
เขาได้ 10 กะ
เออ
ใช่ นับ 12 จ้ะ
จักแล้ว จักได้ 12
จ้ะ เขาได้ 12
เออ 12 บ่ล่ะ
12 10 ยังเดียว
จัก แล้วอยู่เขาหลายแท้น่ะ <laughs> เออ
หนึ่ง จังหวะ
แม่เจ้าไปไสมื้อนี้น่ะ ฮะ
อยู่เฮือนนี่แหละ
อยู่เฮือนบ่ อ๋อ อยู่เฮือนนี่แหละพี่น้องเนาะ เออ พี่น้องเนาะ ถือว่าทางลูกสาวเพิ่น <coughs> มาส่งพ่อพี่น้องเนาะ มาส่งพ่อไปเวียก เพิ่นเอาห่อข้าวแล่นมาให้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ห่อบักใหญ่เลยพู้น จำสิกิน ว่ามันเผยกับบ่าวแซนมื้อนี้ <laughs> เชไปดอกเนาะ แต่ว่าบ่มีแนวกลับนั่นแหละ ต้องได้ซื้อแนวกลับเนาะ อ่ะ พี่ ไผห่อข้าวให้นี่
บ้าน
โอ้ จกข้าวให้พ่อก็เป็นบ่ มื้อหน้าตำแจ่วให้นำเด้อ มื้อหน้าเด้อ ตำแจ่วบักพริกเด้อ เอาเกลือลง เอาแป้งนัวลง แล้วก็ผักบั่วลง
ได้ตำปอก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 
เออ ตำปอกปอกปอก เอาปลาแดกใส่บาดนี่
ปลาแดกใส่แล้วก็
เออ ครับ ห่อ เออ ห่อถุงยางมาให้พ่อแซ่บอร่อย
แซ่บอร่อยบ่
เออ จะตำเป็นอยู่บ่
ตำเป็นอยู่
โอ้ <laughs> มื้อวานนี่ไปไสมื้อวานนี่
ฮะ
มื้อวานนี่เจ้าไปไส
ไปอันดินน้ำอาโรดอันที่ ชื่อแอบแอบให้น้อง
เออ
โดดมาดิโดด
เออซื้อหยังมาให้น้อง
ไกลโดดอันจอดโดด แล้วมันนี่ ให้นั่งลง เอาจ้ะ
เออ
เราจะลง รถนั่นนี่ ที่ไหนลูกอ่ะ
เออ ซื้อแอบแอบมาให้ต้นข้าวบ่
โดย
เออ
แอบแอบ
คือของไผว่าตะกี้นะ
คือของไผว่าตะกี้แล้ว
เออ เออ คือผู้งามนะเจ้านี่เนาะ
ถึงแล้ว
โอ้ ไผมัดผมให้เจ้านะ ยังบ่ได้มัดบ่นี่
แม่นะ
แม่บ่ เออ เมือช่วยหน้าให้แม่ช่วยหน้าให้ใหม่เด้อ มัดผมให้ใหม่เด้
มัดผมงาม ทาสติกบ่
เออ ทาสติก แต่งตัวงาม
อันบาดคอคำ โอ้ย ชัวร์ ชัวร์งามแท้เลยว่ะ
เออ พอมาก็ โอ้ย หอมแก้มปาดปาดแล้ว ลูกสาวงามเนาะ โอ้ย
งามแท้ลูกนี่
เออ
มาแต่เวียก
มื้อนี้ก็นั่งลมเล่นกับลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ พอดีทางเพิ่นห่อข้าวมาให้พี่น้องเอ้ย มาส่งพ่อ เอ้ย เฮ็ดหยังล่ะลูก ก็สิได้ไปเวียกคือเก่าแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปหาทางเอื้อยป๊อกเนาะ มื้อนี้ทางบ่าวแสนเพิ่นว่าสิขึ้นไปจ่ายเงินค่าช่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เลยขึ้นไปทางบ้าน ไปหาทางน้องเดือน แล้วก็เวียงพุ้นแหละเนาะ บ่ว่ามื้อนี้สิไปเอาไหลโว้เนาะพี่น้อง หรือว่าไหลจรวด ไหลน้ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงให้เพิ่นว่าซั่น กะจั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาแน่ว่าซั่นเนาะ ทางบ่าวบุญเผย ช่วงนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคเนาะ เนาะนางเนาะ พ่อไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อลูกเด้อ โดย อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าเด้อ
อยู่ดีมีแฮง
อย่าลืมอาบน้ำช่วยหน้าแต่งตัวเด้อ
แต่งตัวอาบน้ำบ่
เออ โอ้ สบายดีป้าลุงก่อนเร็วๆ
สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย
เอ้ย จุ๊บจุ๊บ โอเคพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางลูกสาวเพิ่นก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาส่งข้าวให้พ่อเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าช่วงนี้คือเว้าแหละพี่น้องเนาะ ต้องพกข้าวแหละพี่น้องเนาะ ปะบ่ได้ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าประหยัดงบนำอีกเทื่อพี่น้องเนาะ เพราะว่าค่าน้ำมงน้ำมันนี่ก็แพงแล้วพี่น้องเนาะ โดยช่วงนี้ก็ยังจักสิใดพี่น้องเนาะ ขาดเงินงบค่าน้ำมันอยู่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะ ทางบ่าวเผยก็นั่งรถนำบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถตัวเองก็ยังบ่มีเทื่อ เอารถเพิ่นมาใช้ก็คือบ่คักในจิตในใจแบบนึงหั้นนะพี่น้องเนาะ เทื่อมันหักมันเพเพิ่นก็ว่าเฮาใช้นี่บ่เบิ่งบ่แยงเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างก็ปะไว้เฮือนให้เพิ่นขี่ไปไฮ่ไปนาเนาะพี่น้องเนาะ โดยมันบ่แม่นของเฮา เฮาก็เกรงใจนิดนึง อีกอย่างก็มานั่งรถนำบ่าวแสนก็เกรงใจทางบ่าวแสนเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย จักสิไปฮอดมื้อใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ต้องติดรถนำหมู่หั้นนะ เกรงใจหมู่อยู่ จักมื้อจักสองก็พู้นแหละพี่น้องเนาะ สิได้ไปกนมันซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หยุดกนมันซะก่อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้หาเงินค่าน้ำมันอีกก่อน ให้ลูกให้เต้าซื้อข้าวต้มขนมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย โดย เอาจั่งใดก็ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนละ จบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ โดยไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โดยบ่าวบุญเผยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ปีใหม่นี้ก็ขออวยชัยให้พรให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน มีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ราบรื่นไปด้วยดีเนาะ ไปไสมาไสขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษา เดินทางไปทางใดเนาะ ขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเนาะ มีแต่ความสุขกายสบายใจ โชคดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย